สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคย คลิปวันนี้จะมาทำการแกะกล่องกระเป๋า Louis Vuitton มีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้น ซึ่งทั้ง 2 ชิ้นนี้ได้สั่งซื้อทางเว็บไซต์ของ Louis Vuitton นะคะ แล้วก็ได้มาถึงตอนเมื่อ ประมาณ 10-11 โมงเช้านี้ได้นะคะ แล้วก็ได้ทำการ แกะกล่องแล้วก็เช็คเรียบร้อยแล้ว เลยอยากจะให้เพื่อนๆได้ชมวิดีโอที่ตอนตัวเองแกะกล่องตอนแรกๆนะคะว่าเขามาแบบไหนบ้าง แล้วค่อยกลับมาเจอกันว่า 2 ชิ้นนี้มีอะไรบ้างค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นกล่องของเขานะคะที่ส่งมาให้ตอนที่ยังไม่ได้เปิดเช็คดูเนาะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยว่าชิ้นแรกเนี่ยคืออะไรกล่องของเขาก็จะเป็นกล่องสีส้มสดใสแบบนี้คือสวยชอบสีของเขามาก เปิดมาด้านในนะคะ ด้านในก็จะเป็นถุงผ้าแล้วก็มีชิ้นกระเป๋าที่อยู่ด้านในนี้ด้วย โอเคพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้ว มาชมพร้อมๆกันเลย ทัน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  สวยมากค่ะ ตัวนี้ก็เรียกว่า Pochette Accessory นะคะมันเรียกยากเหลือเกิน บางคนเขาก็เรียกง่ายๆแต่สำหรับตัวเองนี่เรียกยากเหลือเกิน ก็มาใน monogram canvas นะคะ ตัวนี้ แล้วก็สายสะพายเขาก็จะเป็นหนัง cowhide ซึ่งเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆ ซึ่งค่อนข้างที่จะสกปรกได้ง่าย เวลาสัมผัสตัว monogram ของเขาเนี่ยมีความนิ่มมาก ซึ่งมีความแตกต่างจากตัว Key Pouch ซึ่งได้ทำรีวิวตัว Key Pouch ไปแล้วนะคะ ตัว monogram ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างหยาบ มีความ matte มาก แต่ตัวนี้นี่นิ่มมาก แล้วก็มีน้ำหนักเบา ด้านหน้าของเขาจะเป็นแบบนี้ ด้านข้าง ฝั่งนี้ แล้วก็พื้นตูดของเขา ซึ่งตัว monogram print ของเขาเนี่ยมีขนาดเท่ากันหมดเลยนะคะไม่มีตัวไหนตัวเล็กตัวน้อยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เขาก็มาพร้อมกับอะไหล่สีทอง ซึ่งตรงซิปของเขาเนี่ยจะเป็นอะไหล่สีทองอ่อน ก็จะมีตัว LV ประทับอยู่ทั้งสองฝั่งเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวโซ่ของเขา ไม่ใช่โซ่สิตัวตะขอตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีทองเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสีทองที่มีความเข้มแล้วก็ความเงา ซึ่งจะมีความแตกต่างกับตัวซิปนี้มากนะคะ ในอะไหล่ของเขาเนี่ยก็จะมีตัว LV ประทับอยู่ แบบนี้นะคะ ก็ทั้งสองฝั่งเลย อะไหล่ของเขาตัวเป็นตะขอตรงนี้จะมีความแข็งแรงนะคะ ดูมากกว่าที่จะเป็นตัวซิป ตัวซิปนี่มันค่อนข้างแบบ โกลงๆแบบบางๆเบาๆยังไงบอกไม่ถูกเนาะเดี๋ยวมาดูด้านในอ๋อก่อนไปดูด้านในกันตรงนี้เนี่ย เขาจะเขียนคำว่า Louis Vuitton Paris Made in France นะคะ ตรงนี้ ส่วนมาก รุ่นนี้เขาก็จะผลิตกันที่ฝรั่งเศสเนาะ เปิดมาด้านใน ด้านในจะเป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่อง ตรงนี้เขาก็จะเป็นผ้าสีน้ำตาล ไม่แน่ใจว่าเป็นผ้าคัตตอนหรือเปล่า แล้วก็จะมีช่องหนึ่งช่องตรงนี้ ซึ่งเราสามารถใส่บิลใบเสร็จใส่เงินสดหรือว่าใส่การ์ดต่างๆได้ แล้วก็ด้านในของเขา ตรงไหนเอ่ยเนี่ยตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยเนี่ย เขาก็จะเขียนคำว่า MB 1220เป็นปีที่ผลิตเป็นของปีนี้เนาะ ด้านในของเขาจะเป็นแบบนี้ น้ำหนักของกระเป๋าเองนี่เบามาก เป็นชิ้นที่หลายๆคนเนี่ยแบบอยากได้นะคะ แล้วก็หายากมาก ราคาก็อยู่ที่ 385 ปอนด์เป็นราคาของประเทศอังกฤษนะคะ ก็ชื่นชอบในใบนี้มาก คืออยากได้แล้วก็ ต้องนั่งจ้องที่เว็บไซต์ของ Louis Vuitton พอสมควร เพราะของของเขาลงในเว็บไซต์ปุ๊บ คนก็รีบซื้อทันทีนะคะ ไม่ถึง 1 นาที ไม่ถึง half นาทีด้วยนะคะ คือของไปเร็วมากนะคะ คือตัวเองนี่คือใช้เวลาในการที่จะซื้อใบนี้นะคะ ไม่ใช่คิดนะคะ ใช้เวลาในการจ้องเมื่อไหร่เขาจะเอาใส่ในเว็บไซต์สักทีนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ค่อนข้างได้มาลำบาก แต่ก็เขาทำให้ไม่ผิดหวังเลยนะคะ ก็ออกมาสวยงานเย็บก็เลิศ ไม่มีอะไรที่ตำหนิเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าบอกไปหรือยังว่าสายของเขาเนี่ยถอดได้ด้วยนะคะ ก็เป็นชิ้นแรกนะคะที่ได้มา ต่อไปมาดูกันชิ้นที่2ชิ้นนี้นะคะ ก็จะมีถุงผ้า ตรงนี้เขาก็เป็นสีฟ้าสวยมากนะคะ แกะออกมา พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็น shoulder strap นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีชื่อเต็มๆของเขา เดี๋ยวขออนุญาตอ่านแล้วกัน Adjustable Shoulder Strap 16 mm Monogram นะคะ ตัวนี้เขาก็มาในลาย Monogram Canvas นั่นเอง มาพร้อมกับอะไหล่สีทอง ตัวนี้นะคะ อะไหล่ของเขาก็มีความแข็งแรงมาก ซึ่งก็เขาจะเขียนคำว่า Louis Vuitton นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ตรงเนี้ย เห็นไหมเอ่ย กล้องมันไม่ค่อยจับนะคะเนี่ย ทั้งสองฝั่งเลย เห็นไหม แล้วก็ในตัวหมุดของเขาก็จะประทับคำว่า Louis Vuitton นะคะ ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน สายของเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ เขาก็จะมีรูปรับระดับความสั้นความยาวนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 รูด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เนี่ยเป็น อะไหล่สีทองด้วยเหมือนกัน ตรงนี้เขาไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะคะ ห่วงหรือเปล่า หรือเขาเรียกอะไร ทำจากคาวไฮมีด้วยกันทั้งหมด 2 ชิ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่สีทอง เขาก็มาพร้อมกับตัวแพด ตรง shoulder นะคะ เวลาเราสะพายมันจะได้ไม่เจ็บ ด้านในของเขาจะเป็นแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังหรือว่าอะไรนะคะ ด้านบน คือยังมองไม่เห็นเลยนะคะ ว่าตัวนี้ made in อะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกได้นะคะ ก็บอกด้วยว่าเขา ประทับไว้ตรงไหนหรือว่าเขียนไว้ตรงไหนนะคะ สายของเขานี่ก็ค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้งานก็ได้ ความหนาของเขาอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสายสะพายไหล่เนาะที่สั่งซื้อมาเพื่อที่จะเอามาใช้กับตัว Pochette Accessory ตัวนี้นะคะ ก็ คิดว่าน่าจะเข้ากัน ได้ไปดูช่องของน้องเจสมา ซึ่งน้องเจสเขาน่ารักมากนะคะ ก็อยู่ที่อังกฤษ น้องเขาให้คำปรึกษาดีมากนะคะ เราอยากรู้อะไร น้องเขาก็จะบอกนะคะ เป็นอะไรที่แบบดีใจมากที่ได้รู้จักน้องเขานะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจนะคะ อยากเข้าไปดูวิดีโอน้องเขาเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ และสายตัวนี้เนาะก็สามารถใช้ได้กับใบนี้นะคะ หรือว่าใบอื่นๆที่เราอยากจะ ใช้สะพายก็ได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีตะขอเวลาเรา จะใช้งานเนาะ เดี๋ยวมาลองให้ดูกับตัวนี้แล้วกัน ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เวลาสะพาย เดี๋ยวขออนุญาตยืนนะคะ แบบนี้ ก็น่ารักนะคะ แต่ตัวนี้เขาก็มีสายสะพายมาให้เหมือนกันนะคะ สายสะพายของเขาเป็นหนังสีดำแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็จะแมทกับตัวหูหิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นหนัง แต่ว่าสามารถใช้สายสะพายตัวนี้ด้วยก็ได้ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ก็สวยดี เอาละค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นวิดีโอแกะกล่องนะคะ กระเป๋า Louis Vuitton 1ชิ้น แล้วก็เข็มขัด1ชิ้น ไม่ใช่เข็มขัดนะคะ เป็นสายสะพายไหล่1ชิ้นนะคะ พูดผิดอยู่เรื่อยนะคะ คิดว่าแต่ตัวนี้เป็นเข็มขัด เอาละค่ะ ถ้าเผื่อชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย